สวัสดีค่ะ วันป้าถาจะพามาทำไก่ทอดน้ำปลานะคะ น้ำมันเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ไก่ป้าถาก็หมักน้ำปลาไว้เรียบร้อยแล้ว เรามาลงมือทอดกันเลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ป้าถาไม่ชุบแป้งนะป้าถาจะทอด ป้าถาชอบทอดอย่างนี้เลย ไม่ชุบแป้งนะคะ มาเลยค่ะ มาช่วยกันทำไก่ทอดน้ำปลานะคะ เรามีความสุขกันในการทำอาหารใช่ไหมเราก็ทำอาหาร ลง ชีวิตประจำวัน เราต้องทานอยู่แล้วที่เราจะทานอะไรเราก็ทำลงไปเลย สูตรที่เราต้องการ เราต้องการกินแบบไหนเราก็ทำสูตรไม่ตายตัวนะคะ ของป้าถา คือเราชอบรสชาติแบบไหนเราก็ปรุงลงไปค่ะ แต่ว่าครัวของ ครัวป้าถาจะไม่มีผงรสนัว <laughs> จะมีพวกคนอร์พวกอะไร อ่า เครื่องปรุงแบบ ค่อนข้างจะธรรมชาตินิดนึง ก็อยู่ที่เรานะคะต้องอยู่ที่เราที่เราจะทำ เพราะว่าทุกคนชอบอาหารรสชาติแตกต่างกัน บางคนกินจืด บางคนกินรสจัดอย่างนี้ค่ะ คือทุกคน ทานทำทานไม่เหมือนกันแต่ละคน เพราะฉะนั้นเราจะตามใจคนอื่นไม่ได้ เราต้องตามใจตัวเราเองและคนในครอบครัว ที่เราทำให้เขาทานว่าเขาชอบแบบไหน เขาชอบแบบไหนเราก็ทำลงไปเลย อันนี้คือความสุขของเราที่เราได้ทำ ได้ทำได้กินได้ให้คนในบ้านกิน ไก่ป้าถาก็สุกแล้วนะคะทุกคน กินได้แล้วนะคะ นะคะเหลือไหมคะ น่าทานไหม เสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบตรงแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดไลค์กด subscribe ให้ป้าถาด้วยนะคะ ฝากฝากช่องฐาปนี ชาแนลด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย